I know I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ b The Bird Channel นะครับกับเกม Line Rangers นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันการล็อกอินวันที่ ห้า แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็กเกจนะครับอ่าตัวนี้นะฮะสุ่มลุ้นรับนะฮะเรนเจอร์เดือนพฤษภาคมนะครับมีโอกาสได้รับเรนเจอร์แปดดาวและวัสดุเรนเจอร์ด้วยนะครับอ้าววันนี้นะฮะผมก็จะมาสุ่มตัวนี้ซึ่งผมซื้อแพ็กเกจตัวนี้ไปนะฮะ ใจจริงอะอยากได้ตัวเจสสิก้านะครับผมมาดูกันนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่านะไม่อยากได้ตัวอื่นเลยนะทุกคน มามาดูกันฮะลุ้นนะฮะขอให้ได้เจสสิก้านะครับผมอืมแล้วก็จะมาเปิดเกียร์ด้วยนะตัวนี้นะ เดี๋ยวเปิดเกียร์ก่อนดีกว่ามา ขอเป็นเอ่อเกียร์จันทราก็แล้วกันนะครับผม ไป ขอเกียร์จันทราเจ็ดดาวแล้วกันนะฮะทุกคนมาลุ้นกันเลยครับ จะได้หรือเปล่าฮะ ขอแบบว่าเจ็ดดาวใช่ไหมรอรอมันรอมันสั่นเจ็ดครั้งนะ รอตู้มันกระโดดเจ็ดครั้งสามครั้งละสี่ละ ต้องมาแล้ว ห้ามันต้องได้อยู่แล้วเจ็ดดาวแต่เราอยากได้เจ็ดดาวแบบเอ่อจันทรานะครับผมมา ปึ๊บเจ็ดฟุบ เฮ้ย ได้หน้ากากพูดปีใหม่อืมเป็นของ อืมของชิ้นชิ้นกลางนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับ อืม มีพลังชีวิตต้าน skill แล้วก็ลดแร่นะครับแล้วก็ลบหลีกด้วยนะครับผมอ่ะเรียบร้อยถือว่าดีนะครับผม อืม ดีกว่าตัวอื่นอยู่นะ ก็ไม่ถือว่าแย่สักเท่าไหร่นะครับค่าเกียร์นะครับอ่ะมาลุ้นกันเลยนะครับว่าผมจะได้เจสสิก้าหรือเปล่านะครับผม มาครับผมเจสสิก้า คืนนี้ตัวที่รอมานานแสนนาน <laughs> อย่าขออย่าได้ตัวพวกบินตัวพวกอะไรนี้เลยนะฮะขอเป็นเจสสิก้าก็พอนะฮะสล็อตก็ไม่เอานะเอาแค่เจสสิก้าแสงเท่านั้นนะครับผมไป เจสสิก้า คุยเหอะ โถเอ้ย โถเอ้ย เจ็บช้ำ เจ็บช้ำเหลือเกินนะฮะ ได้เอ็ดเวิร์ดมนุษย์ต่างดาวนะครับผมโอ้โห แทบจะร้อง แทบจะร้องไห้กับโชคชะตาของตัวเองนะครับ เกินไปแล้ว เออ เอ็ดเวิร์ด เกินไปนะทุกคนเกินไป เจ๊แสงก็ไม่ได้นะโอ้โหเราอุตส่าห์แบบรอมาอย่างนานเลยนะแบบ คืนนี้ไม่เจ๊แสงก็สล็อตบ้างแหละเออวะอะไรเงี้ย สรุปนะฮะ เอ็ดเวิร์ดบินครับผม โอ้ my god อืม อยากจะทุบหน้ามันเลยเนี่ยอยากจะย่อยทิ้งซะเหลือเกินนะฮะแต่ทำไม่ลงนะครับของฟรีก็ต้องเก็บไว้นะฮะเอาไปทำ พี ร้อยแล้วกันนะ พี ร้อยตัวบินอะไรเงี้ยน่าสนนะเออโอ้โห ให้อะไรไม่มาให้เอ็ดเวิร์ดมา เอ็ดเวิร์ด ตัวบินนะฮะทุกคน โคตรเกลือเลยนะทุกคน เกินไปฮัลโหล โคตรเซ็งนะทุกคน อยากจะร้องไห้เหลือเกิน ไปเดี๋ยวไปตี PVP ให้ดูครับ อืมทีมนี้มีเจมนะไม่สู้นะเพราะว่าทุกวันนี้นะฮะกำลังหาเจมอยู่นะฮะเจมมือถ้าช่วงกลางเดือนเนี่ยมีเจมมาผมก็สุ่มเลยนะเพราะว่า รู้ว่า collabo เดือนหน้าเก่งนะแต่ว่าผมยังไม่มีเจมอ่ะเออถ้ามาให้สุ่มหรือว่า มีอะไรเก่งๆอ่ะมือแสงเนี่ยผมสุ่มแน่นอนนะฮะมาตัวนี้น่าจะตีง่ายมั้ง มั้งนะฮะทุกคน ไป let's go เพิ่งกลับมาเล่นนะมันก็จะแบบตัวแบบอืมไม่ค่อยเก่งนะเกียร์ก็ยังแบบเป็นพวกเกียร์คริสต์มาสอยู่เลยนะ ตัวเนี่ยบางเดือนผมก็สุ่มแบบฟุกได้นะแต่ว่ายังไม่ได้ทำเป็นแบบ max hyper นะครับผมอืม ดูดิเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ย เกินไปเปล่า จะบอกนะจะแพ้โทวะ เจ็ตแสงเอ้ยมันมีบราวแสงนะทุกคน ผมไม่ได้ตัวแท้งมานะเอ้ยผมเอามานี่หว่าเออเป็นอะไร มันชื่ออะไรวะ พัดแล้ว เกียร์ผมไม่ไม่แข็งเลยนะทุกคนโหหนืดมากเลย ปล่อยตัวช้าเลยนะ ทีมหนืดนะดูทรงแล้วตีนี้นะ โหแพ้นะทุกคน ไม่ไหวนะ ไม่น่าไปสู้กับพวกตัว เอ่อห้าตัวนี้เลยนะ เออยอมยอมครับยอมยอม ตีไม่เข้าเลยนะตัวผมแบบเอออาจจะเกียร์ไม่ดีนะ อ่ะเดี๋ยวรอห้าวิหาตัวรอครับ อืมทีมนี้แล้วกันอ๋อทีมนี้คนไทย นี่ทีมนี้ฮะน่าสนฮะ ปา let's go โอ้โหเอ็ดเวิร์ดเกินไปเปล่าเอ็ดเวิร์ดฮัลโหล เจสแสงก็ไม่มา เอาเอ็ดเวิร์ดมาเฉยเลยงง โคตรเกลือนะทุกคน ทำใจไม่ได้อะ ฝันร้ายแน่เลยคืนเนี้ย เราอุตส่าห์เออเฝ้ารอแบบแพ็กเกจนี้มาตั้งนานนะ ความหวังของเรานี่อยู่ที่แพ็กเกจนี้โดยเฉพาะ สุดท้ายเอ็ดเวิร์ด ฝันร้ายก็ได้กำเนิดขึ้นอีกครั้ง ไม่น่าเลย แล้วผมมีแล้วแบบทำ max เอ้ยยังไม่ได้ max นะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ด้วยดิ เออใช้แต่หม้อนะ ตัวหม้อแทนนะ โอเค ทีมนี้ก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เรนเจอร์ผมยังมีแต่ตัวเก่าๆนะ ก็มีโพไซดอนนะเออตัวใหม่ ส่วนอดัมอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้กับเขานะ สุ่มตัวเดือนนี้ไปนะฮะหนึ่งพันห้านะ ก็ไม่ได้นะครับผม เออถ้าจะสุ่มอีกสองรอบก็คือได้แน่นอนนะ มัน มันเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกอะไร รับประกันแน่นอนนะ collabo สองตัวเนี่ยที่จะได้ เอ้ยไม่ใช่ collabo สองตัวนั้นน่ะที่จะได้แน่นอนนะ แต่ว่าผมไม่สุ่มนะ เก็บ ruby ไว้ดีกว่า เอาไปสุ่มแสงมืดกลางเดือนแล้วกัน ถ้ามีมานะ อืม รอเจมมืดนะ พอรอเจมมืดเสร็จก็จะเก็บเพชรยาวๆไว้เปิด ruby เลยนะทุกคน ถ้าได้เจมมืดมานะ โห ทีมเล่นง่ายแหละ ผมบอกแค่นี้แหละ แล้วเราเก็บ ruby สุ่มเกียร์ ยาวๆปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ชนะครับผม แพ้ ห้าตัวนั่นนะ โอ้โห ไหนดูดิ หืม ตัดแร่ทั้งนั้น กระโทวะ ครับผมก็ เจอกันแค่นี้ครับผม ไม่ได้นะ เกลือนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ